พระโมคคัลลานะบรรลุอรหัตผล พระโมคคัลลานะ วันที่สองหลังจากอุปสมบท ได้ปลีกตนออกไปบำเพ็ญเพียรณบ้านกันละวาลมุตตคาม แคว้นมคธ จนในวันที่เจ็ดขณะบำเพ็ญเพียรเกิดความง่วงเหงาหาวนอน พระพุทธเจ้าซึ่งเสด็จหลีกไปประทับอยู่ณป่าเพสกลามิคทายวัน ใกล้สูงสุมาระคีระนครแคว้นภัคคะ ทรงทราบด้วยพระญาณจึงเสด็จไปที่นั้น ทรงแสดงอุบายระงับถีนมิทธะแก่ท่านแปดข้อดังนี้ หนึ่ง โมคคัลลานะ ถ้าเธอมีความง่วงเกิดขึ้น เธอมีสัญญาอย่างไร พึงใส่ใจถึงสัญญานั้นให้มาก ถ้ายังไม่หาย สอง ให้พิจารณาธรรมที่ฟังมาแล้ว ถ้ายังไม่หาย สาม ให้ท่องบนธรรมดาที่ฟังมานั้น ถ้ายังไม่หาย สี่ ให้ย้อนหูทั้งสองข้าง และเอามือลูบตัว ถ้ายังไม่หาย ห้า ให้ยืนขึ้นเอาน้ำล้างหน้า เหลียวดูทิศต่างๆ แงนหน้ามองฟ้า ถ้ายังไม่หาย หก ให้สำคัญว่าเป็นเวลากลางวัน ถ้ายังไม่หาย เจ็ด ให้เดินจงกรม สำรวมอินทรีย์ ระวังจิตไม่ให้ฟุ้งไปสู่อารมณ์ภายนอก ถ้ายังไม่หาย แปด ให้นอนในท่าสีหไสยาสน์ มีสติสัมปชัญญะว่าจะลุกขึ้น และเมื่อตื่นแล้วให้ลุกขึ้นทันที ครั้นตรัสบอกอุบายแก้ง่วงแล้ว ตรัสให้สำเนียกในใจอีกว่า หนึ่ง เราจักไม่ชูงวง คือมีความถือตัวเข้าไปสู่ตระกูล สอง เราจักไม่พูดคำที่เป็นเหตุทะเลาะวิวาทกัน สาม เราจักไม่ทำความคลุกคลีด้วยหมู่คณะ และทรงแสดงตัณหักขยธรรม ธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เมื่อพระเถระปฏิบัติตามพระพุทธโอวาทที่ประทานนั้น จึงได้สำเร็จอรหัตผลในวันนั้นนั่นเอง พระสารีบุตรบรรลุอรหัตผล พระสารีบุตรหลังจากอุปสมบทมาแล้วสิบห้าวัน ในเวลาเช้าของวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ได้ถวายงานอุปถากพระพุทธเจ้าณถ้ำสุกรขาตา เขาคิชกูฏเมืองราชคฤห์ ขณะนั้นทีฆนขปริพาชก ผู้เป็นหลานชายของพระสารีบุตร ได้เข้ามาเฝ้าและแสดงความเห็นของตนว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่เรา เราไม่ชอบใจทั้งหมด เพราะตนมีความเห็นว่าสิ่งทั้งหมดย่อมขาดสูญ พระพุทธองค์ตรัสต่อไปว่า ดูกรอัคคิเวสนะ ถ้าอย่างนั้นความเห็นเช่นนั้นก็ย่อมไม่ควรแก่ท่าน ท่านก็ต้องไม่ชอบความเห็นอย่างนั้น ทรงแสดงความเห็นของคนว่ามีอยู่สามประเภทคือ หนึ่ง บางพวกเห็นว่าสิ่งทั้งปวงควรแก่เรา เราชอบใจทั้งหมด สอง บางพวกเห็นว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่เรา เราไม่ชอบใจทั้งหมด สาม บางพวกเห็นว่าบางสิ่งควรแก่เรา เราชอบใจสิ่งนั้น บางสิ่งไม่ควรแก่เรา เราไม่ชอบใจสิ่งนั้น ความเห็นทั้งสามนี้ ไม่ว่าใครจะเห็นตามข้อใดเป็นเหตุขัดแย้งกับความเห็นที่เหลือทั้งสิ้น สุดท้ายพระองค์ทรงแสดงเวทนาปริคหสูตร ให้พิจารณาเวทนาสามคือ สุขเวทนาความรู้สึกว่าเป็นสุข ทุกขเวทนาความรู้สึกว่าเป็นทุกข์ อทุกขมสุขเวทนาความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ จนเห็นเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น พร้อมสอนให้เลิกถือความเห็นนั้นเสีย พระสารีบุตรนั่งฟังอยู่ในที่นั้น ทรงกระแสจิตพิจารณาไปตามกระแสธรรมนั้นก็สำเร็จอรหัตผล ดุจการบริโภคอาหารที่เขาจัดไว้สำหรับบุคคลอื่น ส่วนทีฆนขะผู้เป็นหลานสำเร็จเป็นพระโสดาบัน